แสดงว่าตอนนี้เริ่มโฟกัสเรื่องความรัก
มากขึ้นไม่ใช่เพราะปกติเราไม่เคยขออะไรเลยนะคะอันนี้พออายุ38แล้วขอบ้างก็ดีแล้วก็ขอบ้างแล้วแหละ
เปลี่ยนมาสักพักแล้วเป็นไงฮะเข้ามาเยอะไหมฮะความรัก
ดีขึ้นก็เปลี่ยนนะคะต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะ
หลังเปลี่ยนดีขึ้นไหมคะพี่อ้ำ
อะไรนะคะ
ไว้แจกเฉพาะหนุ่ม
ใช่ค่ะอย่าตีขอยังไม่ได้ อย่าตรงประเด็นนะคะ ตรงมากๆพี่ไม่ค่อยชอบ
อันนี้
พี่จะตกใจนะ
ไปถ่ายรูปในงานแต่งงาน
สักพักใหญ่แล้ว
ถ่ายรูปคู่กัน
ปีที่แล้วเปล่านานแล้วนะคะ
เดือนสิงหาเดือนสิงหาปีที่แล้ว
นานมากใช่ไหม เป็นข่าวเหรอ
คุณเติม
พี่เจอหลักฐานใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรปกติค่ะอ้ำก็เคารพรักคุณพ่อคุณแม่ตอนตอบยากขอเปลี่ยนคำถาม
ที่มาดีดีกว่า
พี่ถามจริงๆว่าอึดอัดเหรอ
ทะเลเดือดวันนี้
สะพานโค้งไปเลยค่ะคุณแม่
ค่ะ
โสดทำอะไรก็ได้โสดทำอะไรก็ได้โสดทำอะไรก็ได้
คนก็มองว่าเหมือนชุดว่ายน้ำนี่จะเป็นแบบชุดว่ายน้ำครั้งสุดท้ายหรือเปล่าเพราะแบบถ่ายแบบ
ไม่สิยังไม่ตายไปไหน
ใส่แบบจะไม่โชว์จะไม่ถ่ายเลย
ไม่ใส่
มีท่าสะพานโค้งที่หลายคนตกใจครับพี่
เดี๋ยวปีหน้านี่เจอเด็กกว่านี้
วันนี้เป็นยังไง
คือโชว์ strong ใช่ไหมครับว่าแบบยังไหวอยู่
เด็ดทุกฉากใช่ไหมครับคุณแม่
ช่องเจ็ด
ใจถึงช่องอะไร
ช่องเจ็ดแม่ยังไงครับ
เด็กทุกฉากอะ จบยังร้อนมากเลยอะ
โอเค